การจะเลือกซื้อรถคู่ใจสักคันมาใช้งานก็ต้องคิดให้รอบคอบนะคะ สิ่งสำคัญก็ต้องประหยัดทนทานและการใช้งานก็ต้องคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เหมือนกับรถ All New Honda Civic คันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สี่ สูบ ต้องบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เจาะจงเลือกติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform ก็เพื่อความปลอดภัย ประหยัดและที่สำคัญกำลังเครื่องไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับอุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ทั้งชุดผลิตโดยโรงงานมีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกในประเทศอิตาลี และมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับ โอ อี เอ็ม ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้
และสำหรับรถ All New Honda Civic ใหม่เอี่ยมป้ายแดงคันนี้นะคะ ก็แบ่งการติดตั้งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็จะอยู่บริเวณห้องเครื่องหน้ารถยนต์ค่ะ ส่วนที่สองค่ะก็จะอยู่ภายในห้องโดยสาร และส่วนสุดท้ายนะคะก็จะอยู่บริเวณที่เก็บสัมภาระหลังรถนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ชุด Advanced โอ บี ดี กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือหัวฉีดแก๊ส Energy Reform ค่ะซึ่งหัวฉีดแก๊ส Energy Reform นั้นเป็นหัวฉีดแก๊สที่มีความเสถียรเป็นอย่างมาก สามารถฉีดแก๊สได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และยังมีความทนทานสูงค่ะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือกล่อง อี ซี ยู ค่ะ ซึ่งกล่อง อี ซี ยู ของ Energy Reform นั้นเป็นกล่องที่ควบคุมระบบหัวฉีดอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆเลยนะคะ และอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือหม้อลดแรงดันหรือว่าหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform ค่ะ ซึ่งหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform ในรุ่น Super สองร้อย แรงม้ารุ่นนี้เลยค่ะ เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวเฉพาะ Energy Reform เท่านั้น อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ Multi Valve Gas ค่ะ ซึ่ง Multi Valve Gas ของ Energy Reform นั้นเป็นวาล์วแก๊สที่มีคุณภาพสูง และยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลีค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ Auto Switch เห็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ ทำหน้าที่ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เปิดปิดระบบแก๊สค่ะ สอง บอกระดับแก๊สในถัง และมีเสียงเตือนเมื่อแก๊สหมดนะคะ อีกทั้งยังมีสัญญาณไฟกระพริบและเสียงเตือนเมื่อระบบแก๊สขัดข้องนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นี่ค่ะ Map Sensor ค่ะ ซึ่ง Map Sensor ของ Energy Reform นั้นมีหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สรั่ว ทำให้คุณมั่นใจในความปลอดภัยในระบบแก๊สได้เลยค่ะและอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ gas filter นั่นเองค่ะ ซึ่ง gas filter ของทาง Energy Reform นะคะ ตัวนี้แหละค่ะที่ทำหน้าที่ในการกรองแก๊สให้สะอาดก่อนส่งเข้าห้องเผาไหม้นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทาง Energy Reform นะคะ ยังมี Book Service จากทาง Energy Reform นะคะ มีไว้สำหรับให้ลูกค้านำรถเข้ามาตรวจเช็คระบบแก๊สตามระยะนั่นเอง และยังเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณนะคะ ด้วยการที่เรามีใบรับประกันอัคคีภัยและเครื่องยนต์พังมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านสามแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับรับประกันในส่วนของอุปกรณ์แก๊สนานสูงสุดถึง สอง ปีเต็ม และยังมีใบรับประกันอัคคีภัยและเครื่องยนต์พังมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านสามแสนบาทเลยค่ะ พร้อมกับรับประกันอุปกรณ์แก๊สนานสูงสุดถึง สอง ปีเต็มเลยทีเดียว และทาง Energy Reform นะคะ มีการเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณค่ะ ด้วยการที่เราเป็นรายแรกและรายเดียวที่กล้ารับประกัน ไม่พอใจยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะและตอนนี้ก็มาถึงอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือถังแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งถังแก๊สของ Energy Reform นะคะ มีให้เลือกอยู่ สอง แบบ แบบแรกนะคะก็คือถังแบบโดนัทค่ะ ซึ่งถังแบบโดนัทนะคะ ก็จะแบ่งเป็นถังที่นำเข้าจากยุโรปมีรับประกันนานสูงสุดถึง สิบห้า ปีเต็มค่ะ และก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือถังโดนัทที่ผลิตจากโรงงานมาตรฐานประเทศไทย มีรับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีเต็มค่ะ และถังแก๊สของ Energy Reform แบบที่ สอง ก็คือถังแคปซูลนั่นเองค่ะ ซึ่งถังแคปซูลของ Energy Reform นั้นมีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันก็คือสีดำและสีน้ำเงิน และยังมีรับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีเต็มค่ะ และไม่ว่าคุณจะเลือกถังแก๊สของ Energy Reform แบบไหนก็มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะถังแก๊สของ Energy Reform นั้นผ่านมาตรฐานยุโรปและมาตรฐานมอก สามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะและเมื่อคุณเลือกใช้ถังแคปซูลของ Energy Reform แล้วนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เลือกใช้ขาถังของ Energy Reform ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าขาถังของ Energy Reform นั้นมีความแข็งแรงทนทาน สามารถยึดถังแก๊สเข้ากับโครงสร้างของรถได้อย่างแน่นหนาปลอดภัย และที่สำคัญยังมีความสวยงามด้วยล่ะค่ะ และเมื่อคุณเลือกใช้ถังแก๊สของ Energy Reform แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ใช้หัวเติมแก๊สของ Energy Reform และก็ท่อแก๊สของ Energy Reform ด้วยนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้ก็พร้อมที่จะติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform กันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการติดตั้งกันเลยค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อติดตั้งหัวฉีดนะครับจะต้องวางให้สวยงามและมีความเหมาะสม
ค่ะ
และจะต้องการเจาะ nozzle เนี่ยจะต้องเจาะให้ใกล้หัวฉีดน้ำมันมากที่สุด
รางหัวฉีด Energy Reform มี สอง รุ่น ในรุ่น Fast Tech และในรุ่น Advanced โอ บี ดี หัวฉีด Energy Reform มีความเสถียรสูงสุด ฉีดแก๊สแม่นยำ เปิดปิดฉับไว ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีเยี่ยม มีความทนทานสูง อายุการใช้งานยาวนาน
และตอนนี้นะคะ ช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์ลดแรงดันหรือที่เรียกว่าหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform รุ่น Super สองร้อย แรงม้า เข้ากับโครงสร้างของรถ All New Honda Civic คันนี้อย่างแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะ
หม้อลดแรงดันแก๊ส Energy Reform เปี่ยมประสิทธิภาพการทำงานดีเยี่ยม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแกร่งทนทาน และเป็นหม้อต้มรุ่นพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะชุดหัวฉีด Energy Reform เท่านั้น ที่รองรับแรงม้าได้สูงถึง สองร้อย แรงม้าในรุ่น สี่ สูบ และ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าในรุ่น หก สูบ
และตอนนี้ค่ะ ช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้งกล่อง อี ซี ยู ของ Energy Reform ไว้ใต้คอนโซลฝั่งผู้โดยสารนั่นเองค่ะ
เทคโนโลยีล้ำหน้าของกล่อง อี ซี ยู Energy Reform มีการทดสอบและพัฒนาร่วมกับโรงงานผู้ผลิตในประเทศอิตาลีอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเฟิร์มแวร์ของระบบแก๊ส Energy Reform ควบคุมการจ่ายแก๊สได้รวดเร็ว และแม่นยำ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมทุกสภาพการใช้งาน
และตอนนี้นะคะ ช่างเทคนิคก็กำลังติดตั้ง auto switch ตัวนี้แหละค่ะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ใช้งานได้ง่ายและเข้าใจไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ
Auto Switch Energy Reform ติดตั้งระบบเตือนพิเศษ Proactive Warning โดยส่งสัญญาณไฟกระพริบและเสียง buzzer เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ เมื่อระบบแก๊สมีปัญหา หรือเตือนเมื่อแก๊สหมด ระบบก็จะทำการสลับ กลับไปเป็นน้ำมันโดยอัตโนมัติ โดยที่เครื่องยนต์ไม่ดับ
และสำหรับถังแคปซูลที่เหมาะสมกับรถ All New Honda Civic คันนี้ ก็คือถังแคปซูลของ Energy Reform ขนาด หกสิบ ลิตรนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถเติมแก๊สเข้าไปเต็มถังอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบ บาท วิ่งได้ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว โอ้โห คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ
Multi-Valve Energy Reform เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความปลอดภัย จนมียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และในเมืองไทย หก ปีซ้อน และมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ระดับ โอ อี เอ็ม ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้ เช่นระบบ Shut Off Solenoid Valve ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าป้องกันแก๊สรั่ว และ Pressure Relief Valve ที่ป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และระบบ Safety อื่นๆ อีกมากมาย จึงป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดไฟไหม้
เอาล่ะ แล้วตอนนี้เราก็ติดตั้งในส่วนของถังแก๊สเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าหัวเติมแก๊สอยู่ที่ไหน และกระบวนการเดินทางของน้ำแก๊สไปยังห้องเครื่องหน้ารถยนต์ไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาถามช่างกันเลยค่ะ หัวเติมแก๊สอยู่ตรงไหนอะคะ
ติดตั้งอยู่บริเวณท้ายรถครับผม ตรงข้ามกับท่อไอเสีย
อ๋อทำไมอะคะ
เพื่อป้องกันความร้อนครับ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
แล้วกระบวนการส่งน้ำแก๊สไปยังห้องเครื่องหน้ารถยนต์เขาไปยังไงบ้างอะคะ
แก๊สนะครับจะถูกส่งมาที่หัวเติมนะครับ หลังจากนั้นจะถูกลำเลียงนะครับ
ค่ะ
ไปที่ท่อนำแก๊สนะครับ
ค่ะ
แล้วจะถูกเก็บไว้ที่ถังนะครับ
ค่ะ
ควบคุมการจ่ายแก๊สโดยมัลติวาลนะครับ
อืมค่ะ
เมื่อมัลติวาลจ่ายแก๊สแล้วนะครับ แก๊สเหล่านั้นนะครับ ก็จะถูกลำเลียงมาที่ท่อนำแก๊สใต้ท้องรถ และจะถูกส่งมาที่หม้อต้ม
ค่ะ
หม้อต้มก็จะ แปลงสถานะของเหลวนะครับให้กลายเป็นไอ หลังจากนั้นนะครับก็จะถูกส่งไปที่รางหัวฉีด ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะไปใช้งานจริงที่ห้องเครื่องอีกที
และตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือขั้นตอนการปรับจูนระบบหัวฉีดแก๊ส Energy Reform ด้วยโปรแกรมจูนระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งการปรับจูนระบบหัวฉีดแก๊สด้วยโปรแกรมจูนระบบคอมพิวเตอร์นั้น ก็เพื่อให้อัตราการฉีดแก๊ส แอล พี จี ทำงานเข้ากับเครื่องยนต์ของรถ All New Honda Civic คันนี้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เทียบเท่ากับระบบน้ำมันเลยค่ะ
โปรแกรมการจูนระบบหัวฉีด Energy Reform เป็นแบบ เค แมป ที่ใช้ค่าเวลาในการจ่ายเชื้อเพลิง Injection Time รอบเครื่องยนต์ อาร์ พี เอ็ม มีการคำนวณเพื่อปรับจูนการจ่ายแก๊ส ซึ่งถือเป็นมาตรฐานการจูนระดับสากล ที่ทั่วโลกใช้ในการจูนรถแข่งในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
เอาละค่ะ และตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่เราจะทดสอบ speed test ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยด้วยระบบน้ำมันกันก่อน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ไป โอ้ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย ค่ะ โอ้โห ผลการทดสอบ speed test ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ด้วยระบบน้ำมันออกมาแล้วค่ะ อยู่ที่ สิบสองจุดหก วินาที เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ก็พร้อมแล้วค่ะ ที่เราจะทดสอบ speed test ด้วยระบบแก๊ส แอล พี จี ที่พร้อมหรือยังคะ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วก็ไปเลยค่ะ ไป อยู่ที่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วค่ะ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย ค่ะ ทำเวลาไปได้ สิบสาม วินาที เย้ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ ผลการทดสอบ speed test ด้วยระบบแก๊ส แอล พี จี ออกมาแล้วค่ะ อยู่ที่ สิบสาม วินาที เย้ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าแตกต่างจากน้ำมันไม่ถึง หนึ่ง วินาทีเลยทีเดียว สุดยอดค่ะ กับ Energy Reform เย้ ติดแก๊ส Energy Reform ทั้งประหยัดอัตราเร่งยังดีเหมือนน้ำมันทุกประการ ด้วยอุปกรณ์แก๊สที่ได้มาตรฐานและการติดตั้งที่ดีจะไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์อย่างที่หลายคนเป็นกังวลนะคะ และยังให้คุณได้อุ่นใจตลอดการเดินทางไปกับ Energy Reform ด้วยการที่เรามีศูนย์บริการ Energy Reform ที่พร้อมดูแลคุณทั่วประเทศค่ะ Energy Reform เทคโนโลยีแก๊สรถยนต์คุณภาพระดับโลกจากอิตาลี เรารอคุณมาพิสูจน์ค่ะ
Questo è un test di sicurezza per il sistema gas auto di Energy Reform.
ดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกครั้งครับ
มั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Energy Reform ตัดแก๊สทันทีที่เกิดเหตุ
เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์พังและอัคคีภัยสูงสุด หนึ่งล้านสามแสนบาท
ไม่พอใจเรายินดีคืนเงินครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊ส ติด Energy Reform